โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่กับเกม Pixel Heroes นะครับ เซิร์ฟเวอร์ 4 เป็นการ CBT นะครับ ช่วงทดสอบตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 15 เนาะ ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปยาวนะช่วงนี้ เพราะว่าเจ็บคอยังไม่หายดีเลยนะครับ โอเค เกมนี้เป็นเกมแนว idle เนาะ จัดทีมได้ทั้งหมดกี่ตัว 6 ตัวละครนะครับ มันก็จะมีตามเผ่าธาตุแสงมืดนะครับ เป็นอัศวิน เป็นคนป่า แล้วก็เป็นเอลฟ์นะครับ ประมาณนี้ มาถึงตอนแรกเขาจะแจกตัวนี้มาครับผม ตัวหน้าสุดของผมเนี่ย มันจะเป็นตัวเหมือน assassin เนาะ เอาคนป่า เอาหูแมวพวกนี้แหละนะครับ แล้วก็ผมสุ่มได้ตัวผีเสื้อมาอีกตัวหนึ่ง เราสามารถกดไปทำอย่างอื่นได้นะ อันนี้ก็คือโบนัสเลเวล ถ้าเราเลเวล 20 เนี่ยรับได้นะทุกๆวัน มันก็จะเพิ่มเวลไปเรื่อยๆมั้ง น่าจะใช่เนาะ แล้วก็ฮีโร่ของเรา นี่ตรงนี้ แสงมืดเนี่ย โอ้โห แล้วก็จะมีนะ เป็นฮีโร่ตำนานเนาะ นี่เลยตำนานนะครับ แล้วก็จะมีเป็นทั่วไปนะครับ มี elite มี epic แล้วก็ legend แล้วก็ตำนานประมาณนี้นะครับ แดนเทพนี่ก็มีหลายโหมดเลยนะครับ มีแม่น้ำที่ถูกหลงลืม อันนี้ก็คือปลดล็อกตามเลเวลนะครับ แล้วก็ ปลดล็อกวันที่ 7 ของเซิร์ฟเวอร์นะ บัลลังก์แห่งกาลนิรันดร์ แล้วก็จะมีในส่วนของ อันเนี้ย แห่งเวลาอะไรไม่รู้นะครับ มีเอเวอเรสต์ น่าจะเป็นหอคอย arena นะครับ มีวิหารศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วก็มีทะเลอะไรสิ้นสุดนะ ประมาณเนี้ย นะครับ นี่ก็เป็นวิหารแห่งเอลฟ์ มีเรือบินด้วย อ๋อ เรือบินคือร้านค้า นะครับ ร้านค้าต่างๆ แล้วก็มีพยากรณ์ มีกิลด์ มีหอ อัพดาว โอ้ การอัพดาวเราสามารถขึ้นเป็นขอบแดงได้นะครับ ดาวแดง ขึ้นจากดาวฟ้ามาเป็นดาวแดงก็ ให้ตัวเองซ้ำนะ แล้วก็มีเศษตัวดาวแดงด้วยตัวหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเกมนี้ดีกว่า รูปแบบการเล่นก็เป็นรูปแบบ idle นะเนาะ ดูได้ตัว 5 ดาวเลย ตัวนี้เป็นตัวธาตุน้ำเหรอ เป็นอัศวิน summon ก็ อันนี้ธรรมดา อันนี้คือเป็น summon แสง โอ้ได้ตัวซ้ำ น่าจะขึ้นดาวได้มั้ง โอ้โห ดูโอรันเซอร์นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมัน ถ้าในเฟสเนี่ย คือมันเป็นตัวที่แบบว่าน่าสงสารสุดละ <laughs> ใครเคยดูเฟสบ้างไง เฟส หลายภาคมากมันออกมาบ่อยไอตัวเนี้ย คือ มัน จะแบบ เวลา มันจุดจบของชีวิตอะมัน เหมือนกับโดน อะไรนั่นอะ เป็น servant เนาะอันนี้มันเป็น servant คนที่เรียกออกมาคนที่เรียกออกมามันจะสั่งให้แบบ ปิดชีพตัวเองอะ น่าสงสารมาก2 รอบเลยอะ <laughs> ออกมาไม่รู้กี่รอบอะก็โดนแบบปิดชีพเองสังหารตัวเอง โอ้โห ผมชอบดูนะเฟส ใครไม่เคยดูก็ลองไปดูได้ ก็ได้เป็นเผ่าอัศวินมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราไปจัดถ้าได้มาอย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะ แต่ผมไม่รู้มันเก่งหรือเปล่า แต่ว่าถ้าในมุมมองของการที่เราจะจัดเป็นเผ่า มันก็ได้นะมันก็ดี เห็นปะ มันก็ได้รับบัฟมา ไป เกมเป็นเกม idle เนาะมันก็อย่างเงี้ย เนี่ยก็จะปล่อย auto ไปเลย เราก็ไปหาอัพตัวอัพอะไรรับของนู่นนี่นั่น แต่ผมไม่เห็นว่ามันจะมีแบบ กด skip นะ ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าในอนาคต อันนี้คืออะไรอันนี้คือต้องปลดล็อกก่อน แล้วก็ อันนี้นะครับเวลาเราผ่านด่านเนี่ยมันก็จะแจก ของมาด้วยตัวละครมาด้วย อุปกรณ์สวมใส่แล้วก็ เป็นเศษสุ่มโอ้ ถ้าจะรีไอดีเนี่ยผมมองว่าน่าจะแบบ ถ้าจะหาแสงมืดนะ เนี่ย เล่นผ่าน 4-30 เนี่ย รีให้ได้แสงมืดสักตัวหนึ่งก็โอเคแล้วนะ <laughs> ไม่เอาอะไรมากเอาแสงมืดสักตัวหนึ่ง เฮ้ยมันก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบ ก็ดีนะ เราสามารถหาแสงมืดได้อะ โดยการที่เรา เล่นไปถึง 4-30 ตอนนี้ก็ 3-9 แล้วใช่ไหม <coughs> เจ็บคอ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน ตอนที่ผมแบบ มีแรงกว่านี้เนาะวันนี้ก็แบบเจ็บคออยู่ด้วยเนาะโอเคไว้เจอคลิปหน้ากันนะคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ